ครับ ผ่านมาเห็นต้นไม้ เอ็ม โอ ยู
เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย มี มีมีใครมาบ้างนะครับทหารยังไม่รู้ว่าใครมา ตัวแทนของทหารยังไม่รู้ว่าใครมานะครับไปปิดปาก นะด้วยความแค้นหลายเรื่องที่เอาเรื่องชายแดนเนี่ยไปไปไปบอกผมให้ผมมาอ้วนดีนะ นะครับ เรื่องนี้ผม เกาะติดมานานแล้วนะเกาะติดจนมันเอาผมไปติด
หาเสียงอยู่ที่ลำปางกว่าจะกลับมาก็วันที่สิบเอ็ด กว่าจะกลับมาก็วันที่สิบเอ็ดคอร์รัปชันเนี่ยนะ ถึงเรื่องราวต่างๆว่าเป็นอย่างไรท่านก็ได้กรุณามอบ ข้อมูลต่างๆให้ผมสำคัญที่สุดนะครับในส่วนตัวผมเนี่ยนะ อยากจะช่วยเหลือให้พี่น้องได้เข้าที่ทำกินของตัวเองเพราะอย่างที่เขาเนี่ยได้ทราบมาว่าตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วถูกไหม ตั้งแต่สมัยคุณพ่อนะนี่ก็ตกมาแล้วผมวันนั้นอภิปรายไม่วางใจเสร็จผมก็เดินลงมา เดินลงมาเสร็จผมก็ผ่าน <laughs> นะฮะก็เดินผ่านผมก็แตะมือเพราะท่านเดินท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์อ่ะนะ ผมก็แตะนะ ท่านอย่างนี้นะส่วนการทุจริตของกองทัพมีระบบอยู่แล้วในส่วนของเลยคิดว่าอยากจะลงมาติดตามดูดูว่าพี่น้องเป็นยังไงบ้าง นะครับที่ กรรมาธิการปปชของท่านเสรีแล้วนะครับในการปราบปรามการทุจริตจับโกงเนี่ยก็ต้องท่านเสรีเนาะเพราะงั้น
มาบอกว่าข้อมูลของท่านวิระนี่คลาดเคลื่อน นะ แล้วก็ ให้ รายละเอียดเนี่ยหกข้อซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่า ใครคลาดเคลื่อนกันลองเพราะที่จริงวันนั้นมันเป็นอภิปรายที่ไม่ต้องไปขอคำตอบนะวันนั้นเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องวันนั้น
น้อง หมู่ที่แปด ที่จะเข้าทำกินในณที่ตรงนี้นะครับ เดิมทีมีหมู่บ้านอยู่หมู่บ้านหนึ่ง ชื่อว่าชุมชนบ้านน้อยป่าไร่ครับ นะครับ ครับ ก็คือ เราถูกออกจากพื้นที่ ตอนนั้น ก็ไปอยู่ที่ไทย มีระเบิดอยู่ เข้า ครับ อันนี้คือประเด็นเริ่มแรกครับ